สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้ป้าแต๋นบ้านทุ่งสิพามาสับหน่อไม้เด้อค่ะนี่ พ่อลาวปลูกไว้ตั้งแต่โดนๆ หลายๆ สิบปีแล้ว ไปหากินในท่งในป่า เดี๋ยวนี้เขาก็ถางหมดแล้วเนาะ เป็นไฮ่เป็นนาหมดละ หากินยาก เราต้องปลูกกินเอง ปลูกไว้สามสี่กอก็บ่ทนกินดอกพี่น้อง แต่อยู่ใน นาก็อยู่ในโพด บ่ค่อยได้เข้ามา มื้อนี้เข้ามาก็หมานอยู่ เบิ่งติล่ะ ออกหน่อดีดี สับเอาชั่วๆ ตั้งก็เจาะแกะแจะอยู่นั่น วิธีสับก็สับเอาหม่องใดเฮาสับได้เนาะค่ะ หม่องอ่อนๆ หม่องแก่เฮาสับยากเฮาก็บ่เอา เพียงเฮาสับได้ กอหนึ่งเด้อนี่พี่น้อง อีกกอ กอสอง กอสาม อยู่ทางใน บ่ทันได้ไปเอา ถุงปุ๋ยสองถุงปุ๋ยพุ้นล่ะ เอาไปได้บ่ สับไปเรื่อยๆ เนาะค่ะนี่ ยามมื้อแลงมาสับ จั่งแดดบ่ฮ้อน ค่ะ สับแล้วก็หาถุงปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะนี่ หาถุงปุ๋ยมาใส่ ก็ได้แบกพายเมือเนาะ ของแรกเด้ค่ะนี่ จับยัดใส่ถุง ใส่ถุง จะได้ถือได้พายไปง่ายๆ กอนี่เด้อค่ะนี่ สองกอ
สับออกมาได้แล้ว
อันนี้ก็กอหนึ่ง วางไว้เอดเลดอัดลาดอยู่
โอ้ โอ้ โอ้
คันเฮาได้ไปหลายๆ เฮาก็ไปแกะปอกเปลือกออกเนาะพี่น้อง แกะปอกเปลือกออก กินบ่เบิดเฮาก็ต้ม ต้มใส่ถุงยาง มัดไว้ห้อยไว้ หรือใส่ในตู้เย็นก็ได้ ให้มันบ่หลายปานใด
ให้เขาขุดเอาพญาปวกพี่น้อง
แต่ส่ำนี้ก็
นางพญา
ให้พี่ให้น้องให้ยายแหน่
ขุดเอา
ก็หมดแล้วเนาะนี่
อยู่หม่องช่วงกลางๆ มันเนาะ
นี่แม่น
ดึงเลิกเลย
ฮูปวกเนาะค่ะนี่ เพิ่นมาเจาะเอาไปละ
อยู่ใน
กองปวก
ฮอยเก่าเขา
เขามาจับเอา
ขุดเอา
พญาปวกไปกิน บำรุงร่างกาย
นี่พี่น้อง ก็สิได้เอาไปหมดบ่น้อนี่
เก็บใส่ถุงแล้วพี่น้องบาดนี้ ถุงสอง
ใส่ถุงปุ๋ยนี่ ใส่ถุงปุ๋ย
ใส่ถุงไปนำค่ะ มาเคี่ยงหญ้านำข่อยเด้
เอาไปให้ยายแล้วก็ต้มแล้วก็แกง คันกินบ่เบิดเฮาก็ต้มใส่
ต้มแล้วก็เอาไป
ถุงใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ มื้อใดเฮา
อิหยัง
สิแกงเฮาจั่งเอาออกมากิน
เอาไปยำๆ แล้วก็แกงใส่
หลายมื้อ
ย่านางเนาะค่ะ แกงใส่ย่านาง แซ่บคือหยังนี่ ต้มแจ่วก็แซ่บเด้อพี่น้อง ต้มแจ่ว แจ่วกะปิ
โอ้ย จับหนักอยู่เด้อพี่น้อง
แซ่บมักกิน ยามฝน สับได้แต่ยามฝนนี่ล่ะค่ะนี่ ยามหน้าแล้งเราก็บ่ได้กินเด้ ปีละเทื่อ อยู่ไร่อยู่นา
หมดแล้วไป เบิ่งฮอยสภาพสับ
ค่ะ คันถูกใจก็
มื้อนี้กำลังสิออก
กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะ
ส่ำนี้พอก่อนเถาะ
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งกันค่ะ พุ้น ป้าแต๋นสิแบกขึ้นไหวบ่พุ้น
สบายสบาย จ้า ขอจบเท่านี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ